พุ้นนะ เลยแต่แสะแต่แสะพุ้น หลายขนาดควาย อันนี้หนองหานนะคะทุกคน มาแต่เลี้ยงงัว ลุงจ๋า ฝั่งพุ้นเฮาขับไปได้บ่
ได้
อ๋อ ขับไปได้เนาะ จ้า มันสิเป็นเกาะบ่คะ อยู่พุ้นนี่ได
นะ
มันเป็นหม่องชมวิวบ่
ได้
ไม่ หมายถึงว่าถนนฝั่งโน้นนะคะ
คือเดียวนี่แล้ว
อ๋อ คือ
เดียวนี่แล้ว
อ๋อ คือกันบ่
ครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ น้องงัวควายหลาย มีเจ้าเดียวบ่คะงัวแถวนี้
ครับ
อ๋อ ค่ะ พาไปชมหนองหานค่ะทุกคน ที่มาธุระนะคะ อ๋อ ตัวน้อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปฝั่งพุ้นนะคะ มีรถผ่านนะคะ สวยงามบ่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดชมวิวก่อนนะคะ นานแล้วบ่ได้มาที่นี่นะคะ ประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ มาดามเมืองโพธิ์มาสุก่อนพู้นนะคะ ย่างไปเกาะพู้นนะคะ ที่มาดามเมืองโพธิ์ไปถ่ายคลิปเกาะร้างกลางหนองหานนะคะ วันนี้มาอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน แต่บ่ได้ย่างเข้าไปหลายนะคะมื้อนี้ ป้า ทางพุ้นก็หาปลาบ่ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะมื้อนี้ คือบ่ฮ้อนนะคะ แต่ว่าสิบ่ย่างไปฮอดพุ้นนะคะ คือมาท่องเที่ยวซื่อๆ นะคะ ผ่านมานะคะ ก็เลยมาแวะนะคะ แถวนี้เขาเพิ่นก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงนะคะ แถวนี้นะคะ ทางพุ้นเพิ่นเฮ็ดนาปรังเต็มหมดนะคะ นี่ก็จะมีเสียงนกเป็ดน้ำเนี่ยสิร้องตลอดเลยนะคะ ลงไปก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าบ่ไปไกลปานใดขนาดละ ช่วงนี้ก็น้ำแห้งนะคะ ช่วงมาดามเมืองโพธิ์มาสุดก่อนคือน้ำหลายอยู่นะคะ จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อันนี้ใบหนามเตยนะคะ สมัยนี้บ่ค่อยมีคนเอาไปเฮ็ดสาดแล้วนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนสวยกว่านี้นะคะ พุ้นเสียงนกเป็ดน้ำนะคะ พู้นเกาะที่มาดามไปสุดก่อนนะ แต่ว่าที่นี่นะคะ แบบว่า เคยสอบถามลุงคนหนึ่งเหมือนกัน เมื่อกี้ก็ลืมถามคนเลี้ยงงัวเนาะ เพิ่นบอกว่า มีคนบอกว่า ศาลานี่ มีคนมาแบบปลิดชีพเจ้าของนะคะ ใช้เชือกในการปลิดชีพนะคะ แถวนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นแทบทุกศาลา บางคนก็ว่าบางศาลา พู้นศาลาสีแดง สีแดงทางพู้นนะ ห้องคักค่ะ เปลี่ยวแล้วก็ร่มรื่นนะคะ อือหือ นกเพิ่นมาเฮ็ดฮังค่ะทุกคน เคยเห็นบ่ฮังนกแหม เพิ่นอยู่ไกลโพด มองบ่เห็นเนาะ ป๊าด แบบ โอ้ย มองบ่เห็นค่ะทุกคน ย่านกล้องตกลงไปเด้ ลงไปเอายากเด้นะคะ ทางใดมีวะทางนี้ นกเพิ่นเฮ็ดฮังอยู่ในนี่ค่ะ เดี๋ยวสิซูมไปเบิ่ง สามสี่ฮังนะคะ โอ้ วันน่ะเฮ็ดรังไว้ นี่เลย เห็นไหมคะน่ะ ป๊าด แตกต่างกันไปสองสามฮัง มันคืออันมงกุฎค่ะ ลักษณะคือเป็นมงกุฎนะคะ เบิ่งเด้อ ซูมได้บ่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ใช่แล้วเมื่อกี้ คล้ายๆ มงกุฎนะ อันน่ะ ฮังนก นี่เลย โอ้โห ได้ส่ำนี้นะคะทุกคน บ่สามารถลงไปได้นะคะ ย่านขึ้นบ่ได้ค่ะทุกคน แต่ก่อนก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามนะคะ แล้วก็เกาะนั่นก็จะเป็นฟาร์มจระเข้นะคะ เห็นฮังนกแค่สามฮังหนึ่งไหม โอ้โห ร้องใหญ่เลย มีนักท่องเที่ยวย่างกลับมานะคะ มาดามเมืองโพธิ์บ่มีหมู่ค่ะ ก็เลยไปยากนะคะ เปลี่ยวด้วยนะคะ โอ้ นกเต็มเลยนะคะ ศาลาแต่ละหลัง โสดนะ เขียนไว้
พู้นนะคะ สุดสายตาพู้นนะคะ ก็คือเกาะโพธิ์นะคะ ก็เป็นเกาะที่บ่มีคนอยู่ค่ะ และก็เกาะนี้ก็เคยเป็นเกาะของการเลี้ยงฟาร์มจระเข้นะคะ ตอนนี้ก็บ่มีแล้วนะคะ เป็นเกาะร้างไปแล้วนะคะทุกคน ครั้งหนึ่งมาดามเมืองโพธิ์ก็เคยไปถ่ายทำคลิปอยู่ที่นี่นะคะ ย่างไปกลับเกือบ 5 กิโลค่ะพี่น้อง ขาจนลากพุ้นนะคะ มื้อนี้มาดามเมืองโพธิ์บ่ได้เข้าไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เกาะนั้นก็มีแต่ศาลานะคะ และก็ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะคะ และก็อย่างหนึ่งก็คือบ่อจระเข้ร้างนะคะทุกคน สุดเปลี่ยวมากเลยนะคะ ตอนมาดามเมืองโพธิ์ไปตอนนั้นนะคะ วังเวงสุดๆเลยนะคะ แถมฮกขนาดเลยนะคะทุกคน ก่อนเข้าไปก็สิเห็นต้นโพธิ์ใหญ่นะคะ และก็สิมีคนเนี่ยเอาของเอาหยังไปกราบไหว้บูชานะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน และก็มีเครื่องรางอีหยังหลายๆอย่างเพิ่นวางไว้นะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ใจนิ่งขนาดเลยค่ะตอนไปนะคะ ต้องให้เงียบที่สุดนะคะ รอบกายก็คือบ่มีคนเลยนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ไปค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็บ่ค่อยได้ไปคนเดียวหลายปานใดนะคะ ผู้ใดอยากสำรวจหรือว่าอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่นี่เงียบสงบเลยนะคะ บางมื้อนี่บ่มีคนผ่านจักคนเลยก็มีนะคะ
คนเลี้ยงงัว ขับรถสิไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตึกตรงนี้ก็บ่มีคนอยู่แล้วนะคะ ถามพ่อใหญ่นั่นเมื่อกี้เพิ่นก็บ่จักว่าตึกอีหยังเนาะค่ะ ตึกราชการหรือตึกหยัง เด้อ โครงการก่อสร้าง อ๋อ ของทะเลนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะบ่มีนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ คือเป็นตึกว่างนะคะ ตึกว่างเลย เพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้นะคะ จอดเป็นระยะนะคะทุกคน จอดเบิ่งควายก่อนนะคะ โอ้ น้องควายหลาย ฮัลโหล มีแดดกินสบายเลย แซ่บ นี่นะคะ เบิ่งหม่องเขาอันหาปลานะคะ ตึกสะดุ้งนะคะ ทุกคน แถวหนองหานนะคะ นี่คือหม่องหาปลาตกสะดุ้งนะคะ ดูก่อน โอ้ ใส่ก็ใส่ส้นสูง บ่ได้ตั้งใจมาหนองหานก็ได้มามื้อนี้ ใต้สะพานนะคะ ไปสุดก่อนนะคนเต็มเลยหาปลาค่ะ มื้อนี้บ่มีนะคะ ว่างเปล่า เออ ค่ะ มีบันไดขึ้นพร้อมนะคะ เห็นบ่ โอ้ ทุกคนแข็งแรงนะคะ เห็นว่าก็ได้ นี่ค่ะ ป๊าดโต โอ้โห เบิ่งเพลินๆ นี่เหมือนไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่าแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคน บ่มีขยับเลยนะคะ เบิ่ง ป๊าด สุดยอดเลยไหม เบิ่งเพลินๆ แน่บ่จักเลยนะคะ ว่าแข็งแรงขนาดนี้นะคะ เออ เห็ดเผิ้งเนาะค่ะ แต่มามื้อนี้ว่างเปล่านะคะ บ่มีคนเลยค่ะทุกคน พู้นแหละ ยามน้ำมาพู้นแหละจั่งเห็นกันใหม่นะคะ โอ้
คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
เสร็จแล้วนะคะ
กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ